สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นการ reaction MV เพลงใหม่ของ StrayKids ซึ่ง จะออกใน 4 โมงเย็นของวันนี้ ซึ่งอีกไม่กี่นาทีก็ 4 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ ประมาณ 3 โมง 58 นาที เราก็เลย มาเตรียมพร้อมกับการ reaction ถ้า 4 โมงปุ๊บเราก็จะ ไปทำการ reaction กันเลย ซึ่ง เพลงใหม่มีชื่อเพลงว่าเพลง Backdoor ซึ่ง ใน เพลง God Menu ก็จะมีคำว่า Backdoor อยู่ ในตอนท้าย MV ซึ่งเราก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นภาคต่อ จาก God Menu หรือเปล่า เพราะดูจากทีเซอร์ ตัวที่ปล่อยออกมาก็คือ เหมือน จะมีความอัปเกรดขึ้น แล้วก็ ฉาก ก็จะดู อลังการขึ้นด้วย ก็เลยแบบคาดหวังเป็นการส่วนตัวได้ว่า อัลบั้มรอบนี้จะเป็นการต่อยอดจาก God Menu ที่ รู้สึกว่าจะติดเทรนใน Twitter บ่อยมาก แล้วก็ God Menu ตอนนี้ก็มียอด การเข้าชม MV เกิน100 ล้านแล้ว ยังไงก็ฝากไปปั่น MV God Menu กันต่อด้วยนะคะ แล้วถ้า MV นี้ออกมาก็ฝาก ปั่นต่อด้วยเพลง Backdoor อ๋อ อยากให้แบบ ทุกคนลองฟังกัน เพลง Stray Kids มีดีมากกว่าที่คิดนะคะ ต้องขอขายไว้ก่อน แล้วก็ เพลงในอัลบั้มก็จะมี แนวเพลงที่หลากหลายไม่ได้เน้นแค่ เพลงไตเติ้ลที่เป็นบีทหนักๆ แต่ก็จะมีเพลง ที่ฟังสบายๆ แล้วก็ อีกหลายแนวเพลงที่อยู่ภายในอัลบั้มไป เลือกฟังกันได้ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอเพลงที่ถูกใจอยู่ในนั้นหนึ่งเพลงด้วยก็ได้ ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชม MV เพลง Backdoor กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยส่วนตัวก็คือ คิดว่าต้องดีแน่ๆ แต่ก็ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ
You wanna come in?
다 추워 이제 들어가 저번 거니 가심 이제 몸편으로 party 감당 안돼 빠지지. 에고 어디 여차 참 뻐근한 거 다 풀고 맘대로 즐겨 누구라도 불 끄고 눈 밝혀라 밤새 억눌렀던 흥을 끌어모아 밤새
손잡이를 돌려 내가 원하던 걸 다 볼래. 이 문 앞에서 들리는 음악 소리
내 목소리가 터지도록 외쳐 멈칫 할 시간 따윈 없어. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자가 되고 싶다면 여기까지가 끝인가 보. 머리 쓸 시간 말이 두고 고생했어 주인 잘못 만난 몸 호강시켜줄게 따라와라 와라 backward. 새콤 아니니까 괜찮네. 지금 들려오는 이 소리는 빵빠레. 밤새 놀아보자 필요한 건 more caffeine. 올라면 오던가 문을 열려라 참게.
살아보여 모든 게 완벽해지는 이 순간 두 눈앞에서 펼쳐지는 판타지
내 목소리가 터지도록 외쳐 멈칫 할 시간 따윈 없어. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자가 되고 싶다면
시간이 지나갈수록 더 화려해지는 이 순간 Yeah, we gon' do it right now, do it right now, baby.
이제부터 정신 차려 이 세계를 눈에 담아 심장 울려 럼럼럼럼.
Make it say wow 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 yeah. 다들 불러 wow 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 hey. 노래 불러 na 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 hey.
3, 2, 1. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자와 출입 금지 여기 backward. 관계자가 되고 싶다면 좀 때리고 미쳐 날뛰어 오늘도 we do it 좀 때리고 미쳐 날뛰어 오늘 밤 시작해. 좀 때리고 미쳐 날뛰어 오늘도 we do it 좀 때리고 미쳐 날뛰어.
เจ๋งอ่ะ
Hey, you wanna come in?
ดีอะ ดีอะชอบ ให้10เต็ม10เลย ยอด หลังจากที่ดู MV เพลง Backdoor ไปแล้วคือใจยังเต้นแรงอยู่เลย <sighs> ฮยอนจินผมสีชมพู คือดีมาก ดีแบบดีจริงๆ คือแบบ เป็นความ ที่ว่าผมยาวแล้วผมสีชมพูอะ แล้วมันก็เลย ดีต่อใจเหลือเกิน บางชานผมแดง ก็คือแบบไม่รู้จะพูดว่าไง คือแบบ perfect อะ ทุกคนดีมาก น้องซึงมินผมดำ ขอพูดถึงทรงผม ของน้องหลีกด้วยก็คือผมยาว แบบ เราดูแปลกตาดีด้วย คือทรงผมของทุกคนอะ ทั้งสีผมที่แบบ เปลี่ยนไปกันอะ ดูแล้วแบบ เท่ดี แล้วก็แปลกตาด้วย อย่างน้องซึงมินเราไม่เคยเห็นน้องทำผมสีดำ ก็เลยดูแปลกตา แต่ก็คือแบบโดยรวม ถือว่าดี เพลงก็ดี MV ก็โอเค ดีเลย สเกลความใหญ่ของ MV นี่คือถือว่าประทับใจเรามาก แล้วคือเด็กหลงรอบนี้ ดีไม่ต่างจากตอน God Menu เลย ถือว่าต่อยอดกันได้อยู่เนาะ ยังไงก็ ขอฝากเพลง Backdoor ด้วย ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้ออัลบั้มก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ มีทั้งหมด 2 เวอร์ แต่มีแบบ standard มีเวอร์ A กับเวอร์ B แล้วก็มีเวอร์ Limited ก็ไป สั่งซื้อกันได้ คืออัลบั้มขอพูดหน่อยว่าปกอัลบั้มสวยมาก คือ มีความ colorful แบบสีดูเด่นมาก นี่ชอบเป็นการส่วนตัวด้วย และก็สั่งซื้อไปครบทั้ง เวอร์ standard แล้วก็เวอร์ limited ยังไงก็ฝากสนับสนุนน้องๆกันด้วยนะคะ รวมทั้ง ปั่น MV Backdoor กันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ